ภาพ ใหญ่ๆของตลาดนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเรามอง ตลาด ยังคงผันผวนนะครับ เช่นเดียวกับ2-3วันก่อน แต่วันนี้อาจจะน้อยลงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็มีตัวช่วยอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เงินบาทเราก็ถือว่าแข็งค่ามากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีเงินไหลเข้าตลาดพันธบัตร ที่ค่อนข้างจะหนักทีเดียว 2 วันต่อกันถึง 20,000 กว่าล้านบาท นะครับ ปัจจัยสำคัญที่ยังกดดันตลาดก็คือตัว FOMC นะครับ ซึ่งคนเล็งว่าเขาจะประกาศในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไปขึ้นมีนา แล้วก็เรื่องของตัว กลุ่ม commodity นะครับน้ำมันปิโตรโรงกลั่นพวกนี้อาจจะยังเป็นตัวช่วยตลาดอยู่นะครับนี่คือตัวช่วยนะครับ แล้วก็ของไทยเองก็มีตัวช่วยในเรื่องของ ตัวนโยบายของรัฐบาลที่จะมีการ ผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ซึ่งวันนี้ศบคก็จะมีการประชุมนะครับ เห็นว่าตลาดหุ้นมีตัวช่วยหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่คอยกดดันนั้นเนี่ยก็คือแค่เรื่องของตัวประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้าเท่านั้นเองแหละนะครับคุณแนะนำวันนี้จะเป็น NSL นะครับ แล้วก็ จะมี IVL ด้วยมั้งครับ แล้วก็รายแทงหุ้นจะเป็น JR แล้วก็ Ditto นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาใน เนื้อหากันนิดนึงนะครับ ภาพใหญ่ๆก็ ตลาดหุ้นผันผวนนะครับ เพราะว่า อย่างที่เรียนไปว่าปัจจัยลบที่มีอยู่ตัวเดียวที่เห็นชัดๆเนี่ย มันเป็นตัวที่มีผลทั้งโลก มีผลต่อ flow นะครับ มีผลต่อ flow แต่ว่าข้อเสียเนี่ยหรือว่าข้อดีอ่ะเอาข้อเสียก่อนก็แล้วกันคือ flow ก็ไหลออกจากตลาดเอเชีย นะครับ แต่ข้อดีคือ flow กลับเข้าตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็อย่างน้อยก็เมื่อวานวันหนึ่งนะครับ แล้วก็พันธบัตรเนี่ยเข้ามา ก็เยอะทีเดียวนะครับ ทำไปทำมากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฝรั่งกลับเข้ามาซื้อบอนด์ของไทยเนี่ยค่อนข้างจะหนาตาทีเดียวนะครับ อาจจะมองเป็น safe haven ด้วย อาจจะมองเป็น อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ ตัวสต็อกเองหรือว่าหุ้นเองเนี่ยฝรั่งก็เริ่มเข้ามาซื้อ นะครับ ถือว่าผ่านจุด bottom ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฝรั่งเริ่มกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดของปีนี้ก็หมื่นล้านแล้วนะครับ ของปีนี้ก็10,000 ล้านนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เป็นแยกระหว่างต่างชาติกับไทยนะครับ ปรากฏว่าเส้นสีแดงตรงนี้ก็คือเส้นสีน้ำตาลตรงนี้แหละฝรั่งเริ่มซื้อ แต่ปรากฏว่า local institute เนี่ยก็คือสถาบันในประเทศนั้นขาย เมื่อวานนี้ Morning Star นั้นก็มีการรายงานข้อมูลเข้ามานิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกองทุนนะครับกองทุนที่เป็น LTF นะครับปีที่แล้วเนี่ย นะครับมีขายไปทั้งปีนะครับประมาณสัก 19,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เฉพาะไตรมาสที่ 4 ก็ 5,300 ส่วนในเรื่องของ มกราคมเนี่ยนะครับก็ช่วง 1-15 ขายไปแล้ว 6,000 ล้าน อันนี้เป็น LTF ที่ครบอายุนะครับครบอายุ 7 ปีนะครับแล้วก็ มกราคมเนี่ยเขาคาดว่าฝรั่งจะขายหุ้นเนี่ยโทษทีครับกองทุน LTF เนี่ยจะถูกขายรวมกันทั้งหมดประมาณ 10,000 ล้านเท่ากับว่าถ้าเดือนมกราคมในช่วง 16 ถึง 31 เนี่ยจะมี LTF ไหลออกจากตลาดอีกประมาณสัก 4,000 ล้านบาท นะครับแต่ 4,000 ล้านบาทมันไม่ได้ net flow ทั้งหมดทีเดียวเพราะว่ามันจะมีการขายกองหนึ่งไปซื้ออีกกองหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเน็ตที่ตีเป็นเงินสดจริงๆอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นี่คือเราพูดถึงเนื้อหา fund flow ที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าในเรื่อง fund flow ตอนนี้ถือว่ามีผลในทางบวกกับในหุ้นไทยนะครับทั้งผ่านทางตัวพันธบัตรก็ไปทำให้ตัวค่าเงินบาทของเรานั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับเช้านี้ก็ 32.7 นะครับแล้ว ก็ตัวตลาดก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของฝรั่งเองกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยนะครับประเด็นปัจจัยเฉพาะตัวเองก็มีอยู่หลายประการนะครับถ้าเกิดผมขออนุญาต ดูกันนิดนึงนะครับก็นิดนึง นะครับก็คือ ในเรื่องของตัว เงินบาทนะครับผมขอสรุปเรื่องเงินบาทนิดนึงเดี๋ยวจะมีคำถามมันเยอะเงินบาทตอนนี้เนี่ยมีผลมาจากอะไรบ้างมีทั้งหมดอยู่4เรื่องนะครับตอนนี้นะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยมีอยู่3เรื่องคือมาตรการผ่อนคลายโควิด -19 นะครับที่พอผ่อนคลายมากขึ้นเดินทางได้มากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นในลำดับต่อไปนะครับข้อที่2คือทางการมีการขายพันธบัตรใหม่เยอะขึ้น นะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเริ่มที่จะมีการระดมเงินทุนเงินกู้นะครับก็มีการออกพันธบัตรเยอะแยะเป็นหลักหมื่นล้านนะครับก็อันนี้เป็นส่วนทำให้เงินมีการไหลเข้ามาในตลาดไทยนะครับก็คือมาในประเทศไทยเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นอันที่3ก็คือว่าสินทรัพย์หรือว่าพันธบัตรไทยถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ฝรั่งมีการเอามาพักเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเม็ดเงินเข้ามากระจุกอยู่ในกองอยู่ในตัวตลาดพันธบัตรมือสองของไทยด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้เงินบาทนั้นของเรานั้นเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาส่วนการเมืองต้องจับตาดูเหมือนกันเพราะว่าการย้ายพรรคของ ตัวสสบางท่านนะคุณธรรมนัสเองเนี่ยประมาณทั้งหมด 20+1 เนี่ยอาจจะทำให้ตัวปัจจัยการเมืองเนี่ยดูถูกจับตาดูมากขึ้น นะครับว่าความมั่นคงความเข้มแข็งของพลังประชารัฐเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินบาทนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเงินบาทเองเนี่ยเวลามันเข้าบวกเข้าลบเนี่ยจะมีผลต่อหุ้นด้วยอย่างเช่นถ้าคนที่ได้ประโยชน์จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าพวกคนกู้เพราะว่าจะจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงนะครับแต่คนที่เสียประโยชน์คือกลุ่มส่งออกซึ่งก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์อาหารแล้วก็เกษตรนะครับตอนเกษตรตอนนี้กลุ่มเกษตรเองก็มีประเด็นกดดัน บางตัวมาจากเรื่องของราคาไก่ที่ถูกควบคุมนะครับก็ที่ประกาศมาเมื่อวานนี้อาจจะรวมถึงตัวหมูด้วยซ้ำไปหมูอาจจะไม่คุมแต่ว่าราคาอาจ จะขึ้นต่อยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย กลุ่มเกษตรเองก็จะโดนกดดันทั้งส่วนค่าเงินนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นมาตรการของภาครัฐบาลเองนะครับส่วนประเด็นที่ช่วยเมื่อกี้นี้ผมพูดไปถึงในเรื่องของหุ้นน้ำมันปิโตรเราเชื่อว่าวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับก็เด่นๆของเราก็จะเป็นสผนะครับปตทแล้วก็ตัว IVL นะครับวันนี้จะตาดูนิดนึงนะครับในเรื่องสบกประชุมนะครับในการประเมินสถานการณ์ก็จะมีหลายเรื่องนะครับจะเป็นพวกพื้นที่สีส้มนะครับพื้นที่สีส้ม40จังหวัดนะครับเรื่องมาตรการเปิดเมืองร้านอาหารขายได้ถึง5ทุ่ม นะครับส่วนอันที่ออกไปก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวีซ่า10ปีนะครับอันนี้ก็ถือเป็นประเด็นเป็นเรื่องที่เขาเรียกไงอ่ะ เป็นเรื่องของไทยโดยเฉพาะและเป็นเรื่องในทางบวกด้วยนะครับวันนี้งบตัว TTB จะมีการนำส่งงบนะครับก็เราคาดกันว่าจะอยู่ที่ 2.4 พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 3% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น 96% Q on Q ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับนี่คือตัวแปรที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับแม้ว่าตลาดหุ้นจะมีความผันผวนนะครับ ก็แต่ว่าเราก็จะมีทั้งปัจจัยบวกของเราด้วยเหมือนกันนะครับที่จะเข้ามาแซมทำให้หุ้นเราเนี่ยจะเห็นว่าลบก็ลบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตข้ามมาที่รายแทงหุ้นเลยกันแล้วกันวันนี้มี2ตัวนะครับคือตัว JR แล้วก็ตัว Ditto 2ตัวเป็นน้องใหม่นะครับก็ JR เนี่ยเพิ่งเข้าตลาดก็มีกำไรรายงานมา3ไตรมาสเองครับอันนี้ไม่ใช่กำไรไม่ใช่เข้าศูนย์นะครับคือเราเพิ่งมาส่งงบแค่3ไตรมาสเห็นว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกำไรรายไตรมาส Ditto นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ก็ทรงตัวแถวๆประมาณ30ปลายๆถึง40นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเช่นกัน นะครับ JR เองนั้นเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นก็ถูกเพ่งล้อเพ่งเล็งหรือถูก มองในเรื่องของตัว ทำสถานีชาร์จร่วมกับตัว EA นะครับแต่ว่าก็จะตัวเองก็จะมีประมูลงานอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้าลงดินหรือว่าล่าสุดก็จะมีประกาศในเรื่องของ Cyber Security นะครับก็คือ JR ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ราคาก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง Ditto นะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อวานราคาจะลงแรงครับแต่ว่า Ditto เองก็ประกาศรับงานซึ่งเราเคยให้ข้อมูลตรงนี้ไปแล้วเพราะเรามีการสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับก็เป็น7โครงการของตัวกรมทรัพยากรน้ำ4โครงการแล้วก็ทรัพยากรธรณีอีก1โครงการ นะครับว่าโครงการหนึ่งโครงการอันหนึ่งที่รู้สึกว่าแล้วมันคืออะไรเนี่ยมันก็คือเขาจะเป็นเข้าใจว่าเขาจะเรียกว่าเป็น โทรมาตรนะครับจริงๆก็คือเป็นระบบในการวัดระยะความสูงของน้ำในเขื่อนในที่กักเก็บหรือแม้กระทั่งในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับของทางการนะครับซึ่งเดโต้ก็ทำอยู่ด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวเป็นไซส์เล็กๆนะครับ ก็รายแทงหุ้นก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอส่งไม้ต่อให้กับ ทางน้องแทนกับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าวันนี้มี paper ตัวไหนบ้างนะครับขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาต่อใน part ของ paper ทางฝั่ง Fundamental นะครับ ก็จะมี comment สองตัวนะครับ แล้วก็มี paper ออกมาประมาณสัก4ตัวนี้ paper จะค่อยๆเยอะนะครับ ก็ถ้าพูดถึง paper ที่เป็น comment ทางฝั่งบวกนะผมขอพูดถึงตัวLeo นะครับ Leo เนี่ยนักวิเคราะห์เราก็ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะมันเป็นธุรกิจโลจิสติกตัวหนึ่งที่ถือว่า มีดีล M&A เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเขาเนี่ยสามารถประคองตัวไว้ได้อยู่นะแม้ว่าหุ้นโลจิสติกตัวอื่นเนี่ยจะโดนขายนะครับ ก็เป็นข่าวบวกไปส่วนข่าวลบเนี่ยจะเป็นเรื่องของพวกทางกกรเนี่ยเขามีการออกมาควบคุมนะครับ ราคาของสินค้าที่เป็นเนื้อไก่ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบของเขา เพราะว่ามันจะทำให้ตัว GFPT เนี่ยเขาไม่มีupside ในแง่ของการขายนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยในการเลี้ยงไก่เนี่ยมันก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวลบไป ส่วนบทวิเคราะห์นะครับที่เป็นตัวฉบับเต็มเนี่ยสองตัวที่เด่นๆตอนนี้ก็จะมีตัว XO นะครับ แล้วก็ตัว Triple I นะครับ ตัว XO เนี่ยก็จะมีประเด็นที่ว่านะครับหลังจากที่เราผ่านสถานการณ์โควิดมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทางบริษัทเขาสามารถแก้ปัญหาเรื่องของ packaging ได้แล้วเนี่ย การส่งออกตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ปี 22 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ เรื่องที่ 1 ส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะครับ ก็เป็นการดันตัว U-rate ของโรงงานขึ้นแล้วก็ขยายกำลังการผลิตขึ้นนะครับ ก็น่าคาดว่าตัวโรงงานใหม่แล้วก็กำลังการผลิตใหม่เนี่ยน่าจะเริ่ม launch ได้ในประมาณสักช่วงพฤศจิกายนของปีนี้ครับก็ถือว่าเป็นภาพในเชิงบวกของรายได้ของเขา ส่วนตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยผมให้เป็นตัว Triple I นะครับ ตัว Triple I เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว เดี๋ยวผมให้ดูเป็นเวอร์ชันเต็มดีกว่า เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันจะมี การปรับกำไรในปี 22 แล้วก็ 23 ขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการ revise กำไรขึ้นประมาณ 11% แล้วก็ 16% นะครับตามลำดับนะครับ ถือว่าเป็นการปรับขึ้นจากกำไรนะครับ แล้วก็มีการขยับราคาเป้าหมายจากเดิมที่เราเคยมองไว้ประมาณ 15 บาท 50 สตางค์เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ 18 บาทนะครับ เด่นๆของตัว Triple I เนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่ต่างจากโลจิสติกคนอื่นคือเขาจะมีการขนส่ง หรือว่ามีสัดส่วนรายได้จากการขนส่งทางอากาศเนี่ยที่มากกว่าคนอื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอนุมานว่าหลังจากที่มีการเปิดเมืองเปิดประเทศแล้วเนี่ยตัวสายการบินต่างๆเนี่ยเขากลับมาบินได้มากขึ้นเนี่ยแปลว่า Triple I เนี่ยจะมีความเด่นที่สุดนะครับ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าเกิดใครหลายคนอาจจะมองว่าค่าระวางเรือเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่มีช่วงปรับตัวลงในช่วงตั้งแต่ second half เป็นต้นไปเนี่ยแต่ว่าผลกระทบเนี่ยของ Triple I เนี่ยจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ ก็เลยจะมีข้อเด่นหรือว่าเป็นตัวที่ใช้ในการสลับเล่นนะครับในตัวโลจิสติกที่เป็นสายขนส่งทางอากาศมากกว่าคนอื่นเขานะครับ แล้วก็มองว่าตัวธุรกิจของเขาที่เคยขาดทุนเนี่ยอย่างตัวออสการ์เนี่ยก็น่าจะกลับมาขาดทุนน้อยลงนะครับ แล้วก็การบริหาร ตัว เที่ยวบินที่ตรงสุวรรณภูมิเนี่ยก็น่าจะทำให้เขาได้มีกำไรในตรงนั้นดีขึ้นด้วยนะครับ ก็มองเป็น หุ้นที่ธุรกิจย่อยของเขาเนี่ยเริ่มมีการ turnaround ขึ้นนะครับกำไรที่นักวิเคราะห์ประเมินทั้งปี 22 แล้วก็ 23 เนี่ยก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่เติบโตได้ต่อเนื่องประมาณเกือบๆ 10% ทั้ง 2 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นโลจิสติกที่ใช้ได้ตัวหนึ่งนะครับ ผมขอข้ามมาดูในส่วนของตัว กลยุทธ์ในวันนี้เลยนะครับ ว่าเรามีการจัดการพอร์ตยังไง ก็ถือว่าเมื่อวานเนี่ยพอเราก็เริ่มเห็นสัญญาณในการฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมามากกว่าตัวเซ็ตร้อยนะครับ วิธีการในการแก้เกมของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เรามองว่า พอเราเนี่ยยังขาดอยู่คือหุ้นในสายที่เป็น commodity หรือว่าพวกสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งสายของสินค้า commodity เนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยตอนนี้ก็คงมีแค่ 2 อย่างนะครับ ก็คือพวกน้ำมันกับพวกปิโตรเคมี อย่างเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเนื่องจากว่าราคาเมื่อวานของตัวสผเนี่ยมันก็ขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ของราคาน้ำมันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยถ้าถามถึงตัว commodity ที่มีความเสถียรมากกว่านะครับ ในแง่ของความสามารถในการทำกำไรของเขาที่ดีกว่ากลุ่มเนี่ยก็คงต้องยกให้ตัว IVL นะครับ ถือว่าเป็นโลจิสติกไม่ใช่ เป็นตัว commodity ที่เด่นที่สุดนะครับ เป็นตัวที่เด่นที่สุดตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราใส่เข้ามาเป็นตัวที่เป็นตัวเล็กๆ แล้วเป็นตัวที่ น่าจะคาดหวัง return ได้เนี่ยจะเป็นตัว NSL นะครับ ส่วนหุ้น 2 ตัวที่ผมขอตัวหนึ่งเนี่ยเป็นการขายทำกำไรอีกตัวหนึ่งเป็นการ cut loss ครับก็คือตัว Intermed หรือว่าตัว IMH นะครับแล้วก็ตัว INET ที่ถือว่าเราไปได้ราคาที่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็พอจังหวะที่ราคาหุ้นมันเกิดการ correction เนี่ยมันก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผมได้เลือกที่จะขอ cut loss ตัวนี้ไปนะครับ ตัวที่เราเลือกเป็น top pick ในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว NSL นะครับ NSL เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปดูในหน้าสื่อเนี่ยสิ่งที่ผู้บริหารพูดเสมอมาคือ target รายได้ของเขาในปี 22 เนี่ยน่าจะโตประมาณ 28%เนี่ยถามว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เท่าที่ดูจากตัวสินค้าใหม่ที่เขามีการทยอยออกมาประมาณสัก 3-4 SKU หมายความว่าในทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะมีการออกสินค้าใหม่มาประมาณสัก 3-4 รายการทุกเดือนนะครับ แล้วก็สินค้าหลักหรือว่าช่องทางหลักในการขายของเขาเนี่ยก็จะยังอยู่ในพวก 7-Eleven นะครับ ซึ่งตัว 7-Eleven เนี่ยสินค้าที่เขาขายเนี่ยในกลุ่มที่เป็นพวกเบเกอรี่หรือพวกอาหารที่พร้อมรับประทานเนี่ย ปกตินะครับ วิธีการที่เรามองว่าของพวกนี้จะขายได้ดีหรือเปล่าเนี่ยให้ดูเลยว่า 1 ก็คือเด็กนักเรียนเปิดเทอมหรือยังนะครับ 2 คือการเปิดเมืองเนี่ยมันเริ่มทำให้การบริโภคเนี่ยมันฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่า 2 สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าตัวยอดขายของตัว NSL เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้น เท่าที่ผมประเมินเนี่ยแนวโน้มกำไรนะครับมันเริ่มจะดีขึ้นเนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ยตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการปรับ Product Line ในปีนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็เป็นการเพิ่มสินค้าที่มันมี margin สูงเนี่ยเข้ามา แล้วก็ยอดขายทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยที่เขามีการเอาไปวางนะครับเป็น7-Eleven ที่กัมพูชาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากตลาดค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เลยมองว่าหุ้นตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เอามาเล่นในแง่ของหุ้นกำไรเติบโตได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 22 บาทนะแต่ที่ผมคำนวณได้เนี่ยผมคำนวณได้ประมาณ 24 บาทครับก็มองว่าเป็นหุ้นตัวเล็กที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะใช้ในการสลับเล่นในจังหวะแบบนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากหุ้น 2 ตัวก็คือตัว NSL แล้วก็ตัว IVL นะครับ ส่วนตัวที่ขายทำกำไรคือ Intermed แล้วก็ cut loss คือตัว iNet นะครับ ตลาดในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นตลาดที่นักลงทุนเนี่ยค่อนข้าง selective buy นะครับ ส่วนการเก็งงบในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยจริงๆผมว่าไม่ใช่ประเด็นใหญ่ประเด็นที่คนส่วนใหญ่มองเนี่ยคือธุรกิจไหนในปี 22 เนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้น หรือว่าเกิดจุดเปลี่ยนที่สำคัญกับตัวธุรกิจของเขานะครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็มีทิศทางการปรับตัวลงต่อแต่เราจะเห็นว่า low ตรงที่เขาทำไว้เมื่อวานนี้แถวโซนบริเวณ 1653 ถือว่ายังเป็นโซนที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะมีนัยสำคัญ เราจะเห็นว่าเป็นฐานเก่าแล้วก็เป็นยอดเก่าในอดีตด้วยดังนั้นเมื่อวานนี้ยืนได้นั่นถือเป็นสัญญาณบวกประกอบกับรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเมื่อวานนี้เป็นรูปแบบคล้ายๆกับ spinning top ซึ่งตรงนี้เป็นการบ่งบอกถึงแรงขายที่ลงมาก่อนหน้านี้เริ่มมีการชะลอตัวลงดังนั้นคาดหวังตรงจุดนี้น่าจะมีโอกาสของการ rebound ได้ในภาพของระยะสั้นซึ่งถามว่าเป้าหมายของการ rebound วันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ16ตรงบริเวณ1664หรือ1665ตรงโซนนี้ถึง1670ซึ่ง1670ตรงโซนเนี้ยเป็นฐานเก่าซึ่งในของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่ามีการย่ำค่อนข้างจะหลายรอบแล้วก็สามารถ พลิกกลับได้เสมอแต่เมื่อหลุดแนวดังกล่าวตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านเป็นระยะถัดไปดังนั้นวันนี้มองแนวต้านของเซตอยู่แถวบริเวณ1665ถึง1670นะคะจุดรับของเซตถ้าหากจะมีการย่อแน่นอนก็คืออาจจะมองแถวบริเวณโลเดิมเมื่อวานนี้แถวบริเวณ1653หรือ1652แล้วก็ถ้าหลุดเนี่ยก็คือหลุดไปแถวบริเวณ1646เลยดังนั้นเชื่อว่าเซตน่ายังคงยืนเหนือตรงบริเวณ1650ได้ภาพสั้นๆมีโอกาส rebound ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกนะคะ วันนี้เราเลือกตัว JWD เมื่อวานนี้เลือกตัวไว้ในภาพของตัวกลางวันหากใครยังมีอยู่ยังสามารถลุ้นการไปต่อได้นะคะเดี๋ยวดูเช้านี้เราเลือกตัว JWD เรามาดูภาพของตัว JWD นิดหนึ่งเราจะเห็นว่าช่วงนับปัจจุบันตรงเนี้ยตั้งแต่ต้นเดือนมกราเป็นลักษณะการพักตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยม ซึ่งภาพตรงนี้เราก็เชื่อว่าอีกไม่นานนักก็น่าจะมีโอกาสการเบรกได้ถ้าหากเรามาดูในภาพย่อยนิดหนึ่งในภาพของรายชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าทรงกราฟมีลักษณะของการที่ใกล้ที่จะเบียดหรือมีการเบียดไปแล้ว ฝ่าขึ้นไปแล้วนะคะในภาพของรายชั่วโมงตรงโซนนี้ดังนั้นการย่อหรือการลงมาตรงแถวบริเวณเส้น downtrend ตรงนี้ ซึ่งเรามองเป็นจุดรับเนี่ยแถวบริเวณ20บาท80ถึง21บาท20ตรงโซนเนี่ยเป็นจุดรับของตัว JWD วันนี้ส่วนแนวต้านเนี่ยวันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ 21บาท50 หรือ 21บาท60 นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เรามองเป็นแนวต้านแล้วก็ถ้าฝ่าได้คือเรามองถึง 22 บาทเลย ดังนั้นวันนี้แนวต้านของตัว WD เนี่ยแถว 21.6 ถึง 22 บาท ส่วนจุดรับอย่างที่บอกคือ 20.80 ถึง 21บาท 20 นั่นเอง จุด cut คือ 20บาท 40 นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่ 2 ค่ะ เราเลือกตัวมาโคนะคะ ก็เป็นหุ้นไซส์เล็กอีกนิดนึง แต่เราจะเห็นว่าช่วงในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในช่วงของการพักตัวหลังจากขึ้นไปทำยอดแถวบริเวณบาท 7 สตางค์ตรงเนี้ย แต่ที่สำคัญของการย่อตรงนี้ยังไม่หลุดแถวโซนบริเวณ ที่เป็น high เดิมของเขาเนี่ย 93 สตางค์ตรงนี้ยังไม่หลุดมาแล้วก็สามารถยืนได้ แต่เราจะเห็นว่าในรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเมื่อวานนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับ doji แต่มีลักษณะการยก low ขึ้น ดังนั้นมันมองในภาพตรงนี้เป็นสัญญาณบวกที่เราเชื่อว่าน่าจะมีนัยยะของการที่จะฝ่าขึ้นไปได้ ถ้าหากเรา drop มาดูในภาพรายย่อยๆ ราย30 นาทีตรงนี้นิดนึง เราเห็นว่าเขากำลังจ่อเบรก ความเป็นเส้นที่เป็น downtrend ตรงนี้อยู่ แล้วก็ลักษณะฐานล่างเนี่ยมีลักษณะการยกตัวขึ้นค่อนข้างอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเชื่อว่าตัวนี้น่าจะมีโอกาสของการฝ่าขึ้นไปได้ เป้าหมายการขึ้นวันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ 99 สตางค์ถึงบาท 3 ตังค์จุดรับ 92 ถึง 96 นั่นเองนะคะ ถ้าหากหลุด 92 ถือเป็นจุด cut ดังนั้นถือว่า downside ตัวนี้เรามองค่อนข้างจะจำกัดค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่ มีโอกาสติดในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง วันนี้เหลืออีก1วันนะคะที่จะใช้ข้อมูลในการคำนวณของตัว Cash Balance อันนี้เรา คำนวณมาคร่าวๆก่อน มาดูตัวแรกค่ะในกลุ่มเซตก็จะมี Aqua นะคะ อันนี้เข้าเกณฑ์แล้ว แล้วก็ตัว Gocon ก็เข้าแล้ว ก็ SNNP อันนี้ยังขาดตัวเปอร์เซ็นต์ one week turnover เนี่ยยังเหลือ volume trade อีก 286 ล้านนะคะ แล้วก็ตัว Titan อันนี้เข้าแล้ว U Wave อันนี้เข้าหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวตลาดใหม่ก็จะมี AF แล้วก็ชอทวี ซึ่งชอทวีตรงเนี้ยเขาจะเทรดในบัญชี cash balance ในวันศุกร์เนี้ยหรือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ดังนั้น อาจจะมีโอกาสของการถูกขยายระยะเวลาได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัว d p a n อันนี้ถ้าหากจะหลุด cash balance เนี่ย PE เนี่ยเขาเกิน 40 แล้ว แต่ถ้าหากจะหลุดก็คือต้องราคาปิดห้ามสูงกว่า8บาท68 บาทตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัว volume trade เนี่ยยังขาดอีก 42 ล้าน แล้วก็ตัวถัดมาคือ JSP อันนี้เข้าแล้วนะคะ แล้วก็ตัวยูเรกาอันนี้ยังเหลือตัวเปอร์เซ็นต์ one week turnover ยังไม่ถึง 40 ยังขาด volume trade อีก 110 ล้านนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของตัวที่จะเทรดในบัญชี cash balance พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายก็จะมีตัว AJA AGL 3ชอทวี อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสของการถูกขยายระยะเวลาได้ แล้วก็มี BWG แล้วก็ HL SAAM SAM W1 นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ